สวัสดีครับพบกับโอเล้งอีกแล้วนะครับ วันนี้โอเล้งนะครับจะไปลองส่งของให้กับบริษัท Amazon นะครับ หลังจากวัน Black Friday นั่นเองนะครับ อยากจะรู้ว่าวันนี้คนจะสั่งของเยอะมากมายแค่ไหนนะครับ มีคนบอกนะครับว่าหลัง Black Friday เนี่ยจะมีการสั่งของประมาณน่าจะเป็นล้านชิ้นนะครับ ทั่วอเมริกานะอ่าเพราะว่าคนเขาจะชอบมากครับเทศกาลนี้มันลดราคาทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับอ่ะตามผมไปดูกันดีกว่านะครับว่าในโกดังอเมซอนเนี่ยที่ผมจะไปทำงานเนี่ยจะมีของเยอะขนาดไหน ตามผมไปดูกันเลยครับ บรรยากาศเพื่อนร่วมงานนะครับผมในการส่งของหลังวัน Black Friday นะ เราไปดูกันครับว่าของเยอะขนาดไหน ขนลุกเลย ดูครับของวันนี้เยอะมากดูดิทุกคน โอเค ของเราอยู่ไหนวะ เราได้ของมาแล้วนะครับผม นี่คือได้มาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ ได้ของมา ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ วันนี้ต้องไปส่งแถวแถวแมริแลนด์นะครับ แถวนอกเมืองวอชิงตันดีซีนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเอาของขึ้นรถกันครับ อัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ไปลุยกันดีกว่า ก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับ ไปส่งอของให้กับลูกค้านั่นเองนะครับ ก็ก็มาคุยกันหน่อยครับ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ที่ ยี่สิบหก หลังจากวัน Black Friday นะครับ หรือวันมหัตกรรมเขาเรียกว่าการลดราคาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอเมริกานะครับ มีแค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งปีนะครับ ก็วันนี้คืออยากจะมาลองดูนะครับว่าหลังจากวัน Black Friday แล้วอ่ะของที่จะต้องส่งอ่ะมันมีมากหรือมีเยอะขนาดไหน ซึ่งวันนี้ที่มาเห็นอ่ะก็ตอนนั้นผมทำรอบบ่ายบ่ายสองโมงใช่ไหมผมรู้สึกว่าของมันน่าจะออกไปเยอะแล้วล่ะ รอบที่ผมเข้าไปอ่ะมันก็เริ่มน้อยแล้ว แสดงว่าของน่าจะโดนปล่อยให้ลูกค้าตั้งแต่เช้าแล้วล่ะครับรอบบ่ายมันเลยจะเบาลงหน่อย ไม่ได้หนักเหมือนตอนเช้านั่นเองนะครับ แต่ผมเชื่อว่าพนักงานที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานที่เฝ้าเฝ้าอพาร์ตเมนต์เฝ้าตึกอะไรพวกเนี้ยจะเกลียดมาก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า มันจะมีพวกแบบแพ็กเกจหรือสินค้าที่ลูกค้าที่ คนที่อยู่หอพักอยู่อะสั่งมาเยอะมาก อย่างตอนเช้าที่ผ่านมาเนี่ยผมได้รับข้อความจาก ออฟฟิศ จากอพาร์ตเมนต์ที่ผมอยู่นะเขาส่งมาว่า ใครสั่งของช่วงนี้ก็ ถ้าได้แล้วให้รีบไปรับที่ที่ตึกนะครับอย่าทิ้งไว้เพราะว่า เขาอะ รู้ว่าจะมีสินค้า รู้ว่าจะมีข้าวของมาส่งที่ตึกเนี่ยเยอะมากๆแน่ๆแล้วมันจะวุ่นวายมาก เขาขอความกรุณาในการไปเอาของให้ไวๆหน่อยนะอย่าให้แบบว่าเขาจะต้องวุ่นวายมากอะไรประมาณนี้ครับก็แบบว่าเออนะหนึ่งปีมันก็จะมีช่วงแบบวุ่นวายวุ่นวายในอพาร์ตเมนต์นิดนึงนะครับ โอเคครับ ก็มาส่งอันนี้น่าจะเจ้าที่สิบแล้วนะครับ ก็มาส่งบ้านหลังนี้ครับ โอ้โห ใหญ่โตมาก หลังนี้นี่ผมคิดว่าไม่ต่ำกว่าสี่ห้าแสนนะดูทุกคน หลังใหญ่มาก โอเค เพื่อนๆเห็นตรงแดงๆไหมครับเนี่ย คนที่เนี่ยแนะนำคนที่เนี่ยเขาใช้กันเยอะมากเลยนะครับ ก็คือ เป็นพวกแบบเวลาที่ถ้าเกิดไม่มีการเคลื่อนไหวหน้าบ้านเขาอะมันจะอัดไว้เลยว่า มีใครเดินมาหน้าบ้านนะครับผมก็เป็นการป้องกันขโมยนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือบ้านหลังสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมจะต้องมาส่งในวันนี้นะครับ ผมบ้านหลังนี้นั่นเองนะครับ ก็ไป ทำให้เสร็จงานครับ นี่ ก็วางอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ ถ่ายรูปเลยเห็นไหม มาเรามาทิ้งท้ายกันถึงงานนี้กันบ้างดีกว่า บอกตามตรงนะ งานส่งของให้ อเมซอนเนี่ย หน้าหนาวเลยทำยากมากเพราะอะไรหนึ่งเลยนะหนาว แบบไม่อยากจะออกนอกรถเลยเพราะมันหนาวมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สองนะมันมืดเร็ว เวลาทำงานตอนเย็นๆแบบนี้โอ้โห ทุกคนลองคิดดูนะครับ มันปิดอ่ามันมืดตอนห้าโมงเย็นอะคิดดูดิห้าโมงเย็นมืดแล้วอะ ห้าโมงเย็นจะมืดเหมือนประมาณหนึ่งทุ่มบ้านบ้านเราแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบส่งก็ยากบางทีเราได้ไปส่งแบบ นอกเมืองไกลๆเข้าป่าเข้าเขาไปโอ้โห จริงๆนะ น่ากลัวมากหนึ่งกลัวอะไรกลัวหมีสองกลัวหมาสามกลัวผีต่างหากสี่กลัวความมืดอีกโอ้โห จริงๆน่ากลัวจริงคือบางแล้วบางที่ไปนะไม่มีสัญญาณครับทุกคนไม่มีสัญญาณเลยแล้วแบบ โทรศัพท์ก็โทรไม่ได้อะไรเงี้ย แบบบางทีเปิดไม่ติดโอ้โห ผมเคยโดนทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบ ต้องวิ่งวนหาสัญญาณเพราะว่าต้องการสัญญาณ เราจะได้รู้ว่าบ้านลูกค้าอยู่ที่ไหนใช่ไหมเพราะว่าเวลาส่งของที่เนี่ยเราจะอ้างอิงจาก อ่า map ที่เขาโชว์ในแอปของ Amazon เนี่ยถ้ามันไม่ขึ้นเราก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือว่าถูกหลักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นความแบบ ขอแบบระบายแล้วกันนะช่วงหน้าหนาว การทำงานแบบนี้มันค่อนข้างที่จะลำบากแล้วเดี๋ยวเดือนหน้านะหิมะตก บอกเลยว่าสนุก สนุกแน่นอนรถที่ปลิวอ่ะเพราะว่าล้อมันจะลื่นและขับยากมากแต่เดี๋ยวไว้เดือนหน้าตกเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งแล้วนะครับผมบรรยากาศก็เริ่มที่จะมืดแล้วนะครับช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวนะพระอาทิตย์จะตกประมาณห้าโมงเย็นนะครับคือตกไวมาก ก็จะ มืดไวครับจะ เที่ยวหรือทำอะไรไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะเพราะมันมืดไวจริงๆ ก็ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับไม่มาก ก็น้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมช่อง olengoliang นะพบกับโอเล้ง ใหม่ครั้งหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย